สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้นะคะอยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดำนีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาเป็นแบบว่าชุดผ้าไทย
ไปตักบาตรทำบุญมาค่ะ
อนุโมทนาสาธุเม้งเม้งเม้งเลยเออค่ะ
โอ้ ช่วงนี้เราต้องมูเตรูค่ะ แต่เรื่องสุขภาพเราก็ต้องมูด้วยนะคะ
ใช่
กับดี
อืม
บี ไนน์ ค่ะ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะดูแลนะคะจากภายในสู่ภายนอกและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เขามีสมุนไพรถึง เก้าชนิดอะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม
ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุก แถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุก แถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุก แถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนะคะ
อืม
หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ Maya Life นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูอดีตนักแสดงเด็กนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว
อืม อุ้ย
น้องชาเลตนั่นเองนะคะวสิตาเฮมาเน่นะคะ ถ้าเห็นหน้าคุณหน้าคุณตาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มีละครเรื่องพระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ นะคะคู่กับพระเอกคุณชรจินดาโชติและแม่จุ๊บก็เล่นเรื่องนี้ด้วยอืม
ค่ะ ใช่ เล่นด้วยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวแม่สื่อจับคู่นะคะ
อ่ะ
ยุคย้อนไปนะคะ ก็มีป้าจีอัชราพันธ์
โอ้รุ่นใหญ่ทั้งนั้น
ป้าป้าปุยก็เล่น แล้วก็แบบดารานักแสดงอีกเพียบค่ะ
ว้าว
เรียกได้ว่าตัวแม่ของวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ อืม
ทางช่องวันอืม
ใช่ เอาเป็นว่าเราไปฟังสัมภาษณ์น้องชาเลตเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาเลตวชิตาไฮเมนาวนะคะ จริงๆก็ไม่ไวหรอก แต่อาจจะคนไม่ค่อยเห็นแก๊ปมานาน แล้วแบบมาเห็นอีกทีก็เลยแบบ เฮ้ยเราโตขนาดนี้แล้วเหรอ เพราะว่าภาพจำเราก็จะเป็นเด็กๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคนอาจจะเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ยังไม่ได้โตขนาดนั้น ก็ยังยังพยายามไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ สิบเจ็ด ปีค่ะ จริงๆก็ไม่ได้หายขนาดนั้น แต่ว่าแบบเหมือนพอมันเป็นอายุช่วงต่ออะไรเงี้ยค่ะ คนก็อาจจะยังไม่เห็นความต่างมาก เพราะพอเราเป็นเด็กแล้วก็ชุดนักเรียนชุดนักเรียนอะไรเงี้ย แต่พอปึ้งปั๊บมาใส่ชุดราตรีอะไรเงี้ย คนก็อาจจะแบบเฮ้ยมันโตขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ใช่ หนูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าโอ้ฉันเป็นนางเอกอะไรขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่าบทบาทที่ได้รับมันก็สำคัญขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นตัวเมนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตื่นเต้นกับตรงนั้นมากกว่าค่ะ สนุกมาก หมายถึงเบื้องหลังอะค่ะ เบื้องหน้าไม่รู้ต้องให้ท่านผู้ชมตัดสินใจ แต่ว่าเบื้องหลังคือสนุกมากๆ พี่ชอนตลกมาก happy มากๆค่ะ ชื่อละครว่าพระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ ค่ะ ใช่เป็นแม่สื่อที่แบบจับคู่คนให้แบบคิวปิดอะให้คนนี้รักกับคนนี้ใช่ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญไปชอบคนที่ตัวเองจับคู่ซะเอง เออฉันพร้อมหรือยังนะ ฉันทำอะไรอยู่ ฉันยังไงดี ฉันต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า คือมันก็เหมือนปกติหนูก็เต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วค่ะ แต่อันนี้ที่เห็นได้ต่างเห็นได้ชัดก็คือซีนเราจะเยอะขึ้น เราจะเป็นตัวนำของเรื่อง ปกติเราจะแบบเข้าไปแจมเขาอะไรเงี้ย แต่เนี้ยเป็นเรื่องของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามตั้งใจแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ทุกๆฉากค่ะ แต่มันสนุกดีค่ะ ต่อให้หนักแต่ว่ารู้สึกว่าเออเนี่ยคือการทำงานอย่างเงี้ย มันสนุกมัน enjoy ได้เจอพี่ๆทุกๆคนได้ได้เห็นทุกอย่างที่ละเอียดขึ้น พอเราโตขึ้นเราก็เริ่มจดจำอะไรได้มากขึ้นตอนเด็กๆเราก็วิ่งเล่นธรรมดา แต่พอโตมาเราได้เห็นอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจเอง ไม่ได้กดดัน แต่ก็กดดัน นิดนึงแบบว่าไม่ได้กดดันว่าแบบโอ้แล้วทุกคนจะคิดยังไงจะคิดยังไง แต่แค่รู้สึกว่าเออเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้ว เราไม่รู้ว่าคนจะคิดยังไง แต่ว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะนิดนึงนิดนึงแต่ไม่เป็นปัญหาเลย เพราะพี่ชอนเขาสามารถลดอายุมาคุยกับหนูได้เสมอ การอยู่กับเขาเป็นอะไรที่สนุกมากค่ะ ด้วยความที่แบบเขาโตกว่าเราใช่ไหมคะ บางอย่างเขาจะสอนเราได้ เขาจะแนะนำเราได้ แต่บางเรื่องที่เราเหงาอย่างเงี้ยแบบเล่นตบแปะไม่มีใครเล่นด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่เล่นเป็นเพื่อนหนูเสมอเลย ใช่ ทุกคนจะเห็นว่าเขาเคร่งขรึมใช่ไหมคะ จริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยนและตลกมากๆ โบ๊ะบ๊ะมากๆ สีเหลือง yellow ทำได้ทุกคำจริง ยากยากนิดนึงเป็นคำพูด อาจจะเป็นคำที่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดในปัจจุบันกระไรหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่รอเรือรอลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ยากหรือว่าคำข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเวลาเขาพูดเขาจะพูดกลับคำกันอย่างเงี้ยก็ต้องท่องดีๆ ต้องจำดีๆ เออหลายคนก็แบบไปเดบิวต์ไหมชาเลตอะไรเงี้ยชาก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นช่องทางนั้นของชาแต่ชาว่าชาไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะแบบเออมีมีคนที่แบบเต้นเก่งกว่าชาเยอะที่เขาแบบมี passion ในเรื่องนี้มากๆ แต่สำหรับหนูหนู enjoy ที่จะเต้นเป็นเป็น free time ของหนูที่แบบ hobby ของหนูที่หนูชอบทำเครียดๆก็เต้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
โตเป็นสาวแล้ว
ใช่น่าจับตามองมากนะคะ
โอ
เพราะว่าตอนนี้น้อง
้
สิบเจ็ด แล้วนะคะ รับรองว่าดังแน่นอนหนูว่าอืม
ใช่ แน่นอนค่ะ ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ พี่จุ๊บแจงเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ พระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ค่ะ
ใช่ค่ะอ้าวมาสำหรับนะคะ เจ้าสาวที่แต่งงานไปหมาดๆนะคะ น้องแอร์นะคะ
อืม
ภัณฑิลาบอกเลยนะคะว่าเป็นแบบ
อ๋อ
working woman นะคะ จนยอมรับว่าสามีแอบน้อยใจค่ะทำธุรกิจเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ อื ม
ไม่ว่าจะเป็นร้านดอกไม้ร้านทำเล็บร้านทำผมนะคะ
ค่ะ
สีผมนางที่สวยๆเนี่ยนางก็บอกว่าทำมาจากร้าน
อืม
เดี๋ยวจะมีธุรกิจใหม่เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
สามีก็ต้องแบบว่าทำใจอะค่ะ เพราะว่าแฟนคนบ้าทำงาน
โอ
และที่สำคัญนะคะบอกได้เลยว่าสามีอ่ะเป็นพ่อบ้าน
้ โอ้เอ็นดู
ทำความสะอาดบ้านดูแลหมาทำอาหาร
ค่ะ
เอ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังน้องแอร์กันเลยค่ะ
ก็ยังเดินหน้าทำธุรกิจไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านดอกไม้ร้านทำเล็บทำผมเห็นไหมพอละครปิดกล้องปุ๊บอ่าฉันก็คือ โปรโมทหนึ่ง ก็คือต้องทำสีผมมาอย่างนี้นะคะ
อา
แล้วก็จริงๆทำกับเอแคร์กับทำกับนิสามณีเนี่ยแหละ
อืม
ร้านทำเล็บทำผมนะเห็นไหมอ่า
อืม อื
แล้วก็ยังมีขายของลิขสิทธิ์นะคะ
ม
ที่เป็นแบบตัวการ์ตูนต่างๆ โดเรมอน คิตตี้ บาร์บี้ คุเดทามะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกสิบหก
อืม
สิบหก ตัวการ์ตูน สิบหก character ก็ยังทำอยู่ แล้วก็ยังทำ เอ่อ กำลังจะ rebranding ร้านกระเป๋า
อา
โอ้ยทำทุกอย่างเลยพี่ ทำชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beach ก็ทำกระเป๋าแอชเชอร์แบรนดี้ค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ อืม
มีอยู่ทั้งหมด ห้า กิจการ แล้วกำลังจะมีธุรกิจใหม่เร็วๆนี้ไอ้
อืม
รอดูค่ะ
เออ โทษนะคะ มีเวลากี่ชั่วโมงคะวันหนึ่ง
เหลือ
เหลืออีก
เหลือจริงๆ
เออ
แอลว่ามันก็มันก็โอเคนะคะ หมายความว่ามันก็สำหรับแบบคุณสามีเขาก็
เออ ๆ ๆ อืม
จะเข้าใจแหละว่าแบบเอ
อา
อว่า เออ ก็คือแบบให้แอร์ทำงานไป ถ้าแอร์ชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นสายพ่อบ้านแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
จะเป็นคนแบบว่าดูแลเรื่องอาหารการกินให้เรา
อืม อืม
เขาอะไรอย่างเงี้ยจัดแจงให้
อืม
แต่ว่าตัวเราเองเราก็ออกมาทำงานส่วนใหญ่อะก็ออกมาทำงานนอกบ้านทำไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูแลลูกชายก็คือน้องหมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือ ๆ ๆ อา
คอยทำความสะอาดบ้านทำให้ทุกอย่าง
อืม อืมจริง
เขาเข้าใจเขาก็บ่นบ้างว่าแบบเออเขาก็มีบ่นว่าแบบ
อืมอาๆๆอืม
เออไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแอร์ก็แบบเออก็ต้องเข้าใจคือแบบไม่ใช่อะไรหรอกก็คือบางทีกลับบ้านเร็วอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้อยากคุยกับเพื่อนจังเมาส์กับมะตูมโทรหาดิวอะไรอย่างเงี้ยโทรหาคนนู้นคนนี้จนแบบ
อาอืม อืม อา ๆๆ อา ๆ อืม
แฟนเราก็แบบเอ้ยกลับมาไม่เห็นมาคุยกับเขาบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบ่นบ่นน้อยใจบ้างก็อุ๊ยตายแล้วแฟนเตือนได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ
อา <chuckles> มีบ่นบ้าง อืม เออ อืม
คือเราก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบรักษาใจกันถูกไหมเออแอร์ก็เลยมองว่าก็ถ้ารู้สึกว่าแอร์มากไปหรือว่าไม่แบ่งเวลาให้เขาเตือนแอร์นะบอกแอร์นะแอร์ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา อือๆ ๆ
เออน่ารักเนาะ
ใช่ working woman มาก
โอ
แต่เขาตั้ง้เขาบอกแล้วเขาตั้งใจจะเตรียมมีลูกแล้ว
ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะอ่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับมายาออนทัวร์วันนี้จะพาไปทัวร์ที่งานนักอ่านมหกรรมหนังสือครั้งที่
ออนทัวร์
ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต้องบอกว่านะคะรวบรวมศิลปินดาราที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายนะคะ ค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจิมมี่นะคะ ซุงนะคะ น้องดังค่ะณัฐชัยด้วยค่ะ ต้องบอกว่าถึงเป็นรุ่นใหม่นะคะ แต่ก็เป็นคนรักการอ่านหนังสือมาก เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
อืม
มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รับรองว่า โอ้โห คนคับคั่งแน่นอน จะเป็นยังไงไปชมภาพเลยค่ะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทางผู้รักการอ่านทุกท่าน และมาเป็นพิธีกรสำหรับงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านี่คืองานแถลงข่าว เป็นงานแถลงข่าวต้อนรับ งานมหกรรมหนังสือกลับบ้าน Book Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง Homecoming ค่ะ โดยผู้จัดโดยทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า คูแบท ต้องบอกว่างานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งนี้ที่เรากำลังแถลงข่าวแถ ลงรายละเอียดทุกท่านได้ทราบ จัดขึ้นมาภายใต้คอนเซปต์ว่า Booktopia ค่ะ มหานครนักอ่าน เพราะการอ่านคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองค่ะ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับนักอ่านทุกๆท่าน รวมถึงทุกเพศและทุกวัยค่ะ ซึ่งจะจัดในระหว่างวันที่ สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ รวมเวลาจัดงานทั้งหมดก็ สิบสอง วันด้วยกันค่ะ และถือว่า เป็นการกลับมาจัดงานที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อีกครั้ง หลังจากที่สถานที่นี้ปิดปรับปรุงไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ถือว่าเป็นการกลับบ้านของงานหนังสือค่ะ
เรารู้สึกว่า มันกว้างมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เราจดเนี่ยมันคือพื้นฐานเราก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยการอ่านหนังสือมันสำคัญนะคะถึงแม้ว่าเอ่อในโลกของยูทูบในโลกอินเทอร์เน็ตมันจะมีคำตอบให้เราแต่หนังสือมันคือการขัดเกลาแล้วมีการเอ่อตรวจสอบการตั้งใจทำอะค่ะก็คิดว่าหนังสือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงน้องๆที่อยู่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ฟังผู้ใหญ่พูดมานานละ มาฟังเด็กๆกันบ้างดีกว่า ในฐานะพี่เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ อิทธิพลในการสร้างสรรค์จินตนาการมองเรื่องของการอ่านในคนรุ่นใหม่อย่างไรบ้าง ไปที่จิมมี่ซีก่อน นะคะ อ่า จิมมี่ละกัน ยังไงคะ
เอ่อสำหรับผมนะครับด้วยในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็คือการอ่านเนี่ยผมว่ามันเป็น skill ที่สำคัญแล้วก็ทุกคนจะต้องทำให้ได้อยู่แล้วไม่ว่าเราโตมายังไงครับผมก็ผมคิดว่า skill เนี้ยถือว่า เราจะต้องมีแล้วก็มันจะช่วยให้เราหนึ่งคือพัฒนาความรู้ของตัวเองได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็สื่อสารกับคนอื่นครับแล้วก็รวมถึงเรื่องทัศนคติหรือว่าการ เอ่อใช้สังคมออกสังคมต่างๆหรือว่าแม้แต่ทุกทุกๆอาชีพก็ต้องอ่านเหมือนกัน
จะบอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรจะแนะนำให้คนอื่นอ่านไหมก็จริงๆก็แนะนำเพราะว่ามันเป็นหนังสือ ด้วยความที่แบบคนเรามันชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบแบบหนังสือที่แบบให้แนวความคิดในชีวิตประจำวันว่าแบบเราควรทำยังไงเราควรใช้ชีวิตยังไงหรือว่า เอ่อความคิดของคนอื่นเป็นยังไงเราปรับมาใช้ชีวิตของเราได้ยังไงแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าอะไรที่มันแบบน่าสนน่าตื่นเต้นเวลาอ่านอะไรอย่างงี้ครับ ก็ก็จะอ่านแบบเป็น Hunger Games หรือว่าจะเป็นหนังสือแบบ Science Fiction
เอาละค่ะ ด้านหลังที่ยังไม่ได้ภาพนะคะ ยกไม้ยกมือบอกได้ ใครได้ภาพแล้วขอความกรุณาย่อลงให้กับทางกล้องด้านหลังด้วยค่ะ
ก็ไปกันได้นะคะอันนี้คือภาพแถลงข่าวแต่งานจัดจริงนะคะ
ค่ะ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ที่หอ ห้าถึงเจ็ด นะคะ ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ ตอนนี้เขาทำใหม่มาแม่แม่ไปยัง
ยังไม่ได้ไปเนี่ย
อลังการงานสร้างมาก
จะไปเนี่ย
เอาไปดูกันได้นะคะหนังสือคือสำคัญมากตอนนี้เลยค่ะอืม
อืม ค่ะใครรักการอ่านก็รีบไปกันนะคะแต่เรื่องสุขภาพก็อย่าลืมกันนะคะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ
ค่ะ
ดี บี ไนน์ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีนะคะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทและถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อขึ้นให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ